เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในยามค่ำคืนที่มืดลงและอุณหภูมิเข้าใกล้จุดเยือกแข็งหากคุณโชคดีและมองออกไปข้างนอกคุณอาจจะเห็นลำแสงลึกลับพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าปรากฏการณ์แสงที่มีสีสันสวยงามเหล่านี้อาจจะดูเหนือธรรมชาติแต่ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางแสงในชั้นบรรยากาศ นี่คือปรากฏการณ์เสาแสงเป็นปรากฏการณ์ทางแสงที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศที่เย็นจัดเมื่อผลึกแผ่นน้ำแข็งบางๆก่อตัวขึ้นใกล้บริเวณพื้นดินพวกมันสะท้อนแสงธรรมชาติและทำให้เกิดเสาแสงที่ทอดยาวไปทั่วท้องฟ้าธรรมชาติและแหล่งความงามลึกลับเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจไม่น้อยแต่ยังมีอีกมากมายให้เรียนรู้เกี่ยวกับภาพที่สวยงามแปลกตาเหล่านี้ เสาแสงเกิดขึ้นได้อย่างไรจากปรากฏการณ์ทางแสงอันน่าทึ่งนี้สามารถมองเห็นได้เฉพาะในอุณหภูมิที่เย็นจัดเท่านั้นเมื่อผลึกน้ำแข็งก่อตัวขึ้นในชั้นบรรยากาศแผ่นผลึกน้ำแข็งเหล่านี้ที่มีรูปร่างเป็นรูปหกเหลี่ยมขณะที่มันลอยผ่านชั้นบรรยากาศพื้นผิวโดยรวมของพวกมันทำหน้าที่เหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนแสงที่ตกกระทบพวกมันแสงที่สะท้อนจะขยายเป็นระยะทางหนึ่งทั้งด้านบนและด้านล่างของแหล่งกำเนิดแสงผลึกน้ำแข็งที่หนาแน่นและใหญ่ขึ้นเอฟเฟกต์นี้ยิ่งเด่นชัดมากขึ้นเท่านั้น